สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก ห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก เฟซบุ๊ค มาดูข้อมูลสูตรวิ่งบนกันอีกสูตรหนึ่งนะครับ สูตรนี้งวดที่ผ่านมาให้วิ่งไปที่เก้ากับหนึ่งเนาะ รางวัลเลขท้ายสามตัวบนก็ออก สามเก้าหนึ่งนะครับ สามเก้าหนึ่ง สูตรนี้ให้เข้าไปสองตัวบนเลยนะครับผมเมื่อวานนี้เนาะอ่างวดเอ้ยโทษทีนะครับงวดที่ผ่านมา เข้าไปที่เก้าหลักสิบนะครับแล้วก็ หนึ่ง หลักหน่วยมาสองตัวเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่างวดนี้สูตรนี้จะเดินต่อหรือไม่นะครับหรือจะยังไง เดินมาเป็นระยะทางยี่สิบสี่งวดนะครับสำหรับสูตรนี้อ่ะ ข้อมูลจะไปตรงกันกับ <coughs> สูตรเลขวิ่งที่เราลงไปเมื่อวานหรือไม่เนาะเมื่อวานสูตรนี้ได้หนึ่งกับเจ็ดนะครับ สูตรนี้ก็มีสถิติอยู่ที่ยี่สิบห้างวดเหมือนกันงวดนี้ก็เป็นอ่ะยี่สิบสี่งวดเท่ากันนะครับ งวดที่แล้วสูตรนี้ไม่ได้ลงนะครับห้ากับหนึ่งเนาะงวดที่อ่าสูตรนี้ได้เก้ากับหนึ่ง ชนกันที่หนึ่งนะครับงวดที่ผ่านมาเนาะงวดนี้สูตรนี้ได้หนึ่งเจ็ดนะ อ่าวันนี้งวดนี้จะได้ เป็นเลขอะไรนะครับเนาะ <coughs> เดี๋ยวเรามา คำนวณกันดู มาคำนวณย้อนหลังกันนะครับให้กับเพื่อนๆสมาชิกที่เข้ามาติดตามรับชมใหม่เนาะจะได้รู้วิธีการนะครับในการคำนวณสำหรับสูตรนี้เนาะ <coughs> สูตรนี้นะครับ ใช้หลักแสนจำนวนสองครั้งเนาะ หลักหมื่นหนึ่งครั้ง หลักสิบล่างสามครั้ง หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้ง หลักสิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้ง หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้ง <coughs> ต่อมาเป็นหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้ง หลักสิบเลขท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้ง หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้ง หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้ง หลักสิบเลขท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้ง หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้งแล้วก็บวกด้วยเลขสี่คงที่นะครับ ตัวเลขที่บวกกันมากกว่าหนึ่งครั้งก็มีหลักแสนนะครับหนึ่งบวกหนึ่งได้เท่ากับสอง หลักสิบล่างนะครับ สองบวกกันสามครั้งได้เท่ากับหก หลักสิบเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง ศูนย์บวกศูนย์ได้เท่ากับศูนย์แล้วก็นอกนั้นก็ไม่ได้บวกกันนะครับก็ดึงลงมาเลย จากนั้นก็บวกรวมแต้มกันนะครับได้เท่ากับสองบวกเจ็ดเท่ากับเก้า เก้าบวกหกได้เท่ากับสิบห้า สิบห้าบวกแปดได้เท่ากับยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกแปดได้เท่ากับ สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกสี่ได้เท่ากับสามสิบห้า สามสิบห้าบวกแปดได้เท่ากับสี่สิบสาม สี่สิบสามบวกศูนย์ได้สี่สิบสาม สี่สิบสามบวกศูนย์ได้สี่สิบสาม สี่สิบสามบวกหนึ่งได้สี่สิบสี่ สี่สิบสี่บวกสองได้สี่สิบหก สี่สิบหกบวกเจ็ดได้เท่ากับห้าสิบสาม ห้าสิบสามบวกสี่ได้เท่ากับห้าสิบเจ็ดนะครับนำเจ็ดไปบวกสองคงที่ได้เท่ากับเก้า งวดที่หนึ่งนะครับได้เท่ากับ เจ็ดนะครับกับเก้ารางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกหกสี่เจ็ดก็เข้าที่เลขเจ็ด หลักหน่วยบนนะครับถูกเป็นงวดที่หนึ่ง เดี๋ยวบวกอ่ะอีกหนึ่งงวดนะครับให้เพื่อนๆสมาชิกได้ดูเนาะเดี๋ยวเราก็จะมาบวกกันตอนท้ายงวดนะครับ แปดบวกสี่ได้เท่ากับสิบสองนะครับสิบสองบวกสี่ได้สิบหก สิบหกบวกแปดได้เท่ากับยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกหกได้เท่ากับสามสิบ สามสิบบวกสี่ได้เท่ากับสามสิบสี่ สามสิบสี่บวกสามได้เท่ากับสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดบวกสี่ได้เท่ากับสี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดบวกห้าได้สี่สิบหก สี่สิบหกบวกศูนย์ได้สี่สิบหก สี่สิบหกบวกศูนย์ได้สี่สิบหก สี่สิบหกบวกหกได้เท่ากับห้าสิบสอง ห้าสิบสองบวกสี่คงที่ได้เท่ากับห้าสิบหกนำหกไปบวกสองคงที่ได้เท่ากับแปดก็จะได้ วิ่งบนหกกับแปดนะครับรางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกเจ็ดหกห้าเข้าที่เลขหกหลัก สิบบนถูกเป็นงวดที่สอง อ่ะทีนี้เรามาดู ในช่วงท้ายงวดกันเลยนะครับผม มาดูในงวดที่ยี่สิบสองนะครับผมแผนผังก็ได้เขียนให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับ ตัวเลขที่อ่าบวกกันนะครับผมมากกว่าหนึ่งหลักเนาะเราก็ให้บวกรวมแต้มกันทิ้งไว้เลยนะครับผม สามบวกสามได้เท่ากับหกนะครับแปด สาม แปด หนึ่งเป็นแปด แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ก็จะได้ผลลัพธ์นะครับเป็นเลขตัวข้างบนนี้นะครับที่บวกกันมากกว่าหนึ่งหลักเนาะศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์อ่ะ หลังจากนั้นเราก็จะบวกรวมแต้มกันนะครับ จะได้เท่ากับหกบวกสี่ได้เท่ากับสิบ สิบบวกสี่ได้เท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกสามได้เท่ากับสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหกได้เท่ากับยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสองได้เท่ากับยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกสามได้เท่ากับยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกศูนย์ได้ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกเจ็ดได้เท่ากับสามสิบห้า สามสิบห้าบวกศูนย์ได้สามสิบห้า สามสิบห้าบวกเก้าได้เท่ากับสี่สิบสี่ สี่สิบสี่บวกสี่ได้เท่ากับสี่สิบแปด สี่สิบแปดบวกสี่ได้เท่ากับห้าสิบสองนะครับนำสองไปบวกสองคงที่ได้เท่ากับสี่ รางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกสองแปดหก งวดนี้นะครับผม หลุดจากหลักสิบหลักหน่วยเนาะมาอยู่ที่เลขสองนะครับหลักร้อยนะ ออกสองแปดหกนะครับเข้าไปที่เลขสองหลักร้อยบนถูกเป็นงวดที่ยี่สิบสาม สูตรนี้ก็ปักหลักอยู่ที่สิบหน่วยเหมือนกันนะครับผมก็เดินสิบหน่วยนะครับดีมาตลอดมีไปอยู่หลักร้อยบ้างปลายๆนะครับแต่ก็ยังปักอยู่ที่สิบหน่วยเนาะ มาถึงงวดที่ยี่สิบสามนนั่นเองนะครับผมก็หลุดไปอยู่หลักร้อยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สองกับสี่เนาะ ในงวดที่ผ่านมานะครับก็กลับมาเดินอยู่ที่หลักสิบแล้วก็หลักหน่วยเหมือนเดิมนะครับ เป็น เก้ากับหนึ่งเนาะ ดูงวดที่ผ่านมากันเลยนะครับตัวเลขที่บวกกันมากก็หนึ่งหลักเนาะแปดบวกแปดได้เท่ากับสิบหกนะครับห้าบวกกันสามครั้งสาม ห้า สิบห้านะครับ แล้วก็แปดบวกแปดได้เท่ากับสิบหกอ่ะ จากนั้นบวกรวมแต้มกันได้เท่ากับหกบวกเจ็ดได้เท่ากับสิบสาม สิบสามบวกห้าได้เท่ากับสิบแปด สิบแปดบวกห้าได้เท่ากับยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกหนึ่งได้เท่ากับยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกศูนย์ได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกหกได้เท่ากับสามสิบ สามสิบบวกหกได้เท่ากับสามสิบหก สามสิบหกบวกสองได้เท่ากับสามสิบแปด สามสิบแปดบวกสี่ได้เท่ากับสี่สิบสอง สี่สิบสองบวกเก้าได้เท่ากับห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ดบวกสี่ได้เท่ากับห้าสิบห้า ห้าสิบห้าบวกสี่คงที่ได้เท่ากับห้าสิบเก้านะครับนำเก้าไปบวกสองคงที่ได้เท่ากับสิบเอ็ด รางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกสามเก้าหนึ่งนะครับผมก็กลับมาอยู่ที่หลักสิบแล้วก็หลักหน่วยบนนะครับผมเป็นที่เรียบร้อย เนาะออกเก้าหนึ่งนะครับมาหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยถูกเป็นงวดที่ยี่สิบสี่ สูตรนี้นะครับผมถ้าตรงชนนะครับกับสูตรนี้ก็จะเป็นนะครับ อ่าเลขตัวชนกันถ้าชนนะครับถ้าไม่ชนก็ จะต้องมีสูตรใดสูตรหนึ่งนะครับผมที่หลุด อ่าไม่หลุดนะ ถ้าไม่ตรงนะครับผมก็น่าจะจับคู่ชนกันได้เนาะเป็นหลักสิบหน่วยนะครับ โดยอ่า น่าจะไม่หลุดจากสิบหน่วยแล้วนะครับเนาะเพราะว่าสูตรนี้ยังไม่หลุดสิบหน่วยนะครับหนึ่งกับเจ็ด สูตรนี้หลุดไปแล้วก็กลับมาเดินที่สิบหน่วยแล้วนะครับถ้างวดนี้ไม่ชนกันนะครับสามารถจับคู่เป็นคู่ชนกันได้เลยนะครับผมสิบหน่วยบนเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาคำนวณกันนะครับเดี๋ยวค่อยไปจับคู่กันดูว่าข้อมูลจะตรงกันหรือไม่เนาะ ใช้หลักแสนนะครับจำนวนสองครั้ง หลักหมื่นหนึ่งครั้ง หลักสิบล่าง สามครั้ง ต่อมานะครับผมก็เป็นหลักร้อยนะครับเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้ง หลักสิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้ง หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้ง หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้ง หลักสิบเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้ง หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้ง ต่อมานะครับผมเป็นหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สอง หนึ่งครั้ง หลักสิบเลขท้ายครั้งที่สอง หนึ่งครั้ง หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สอง หนึ่งครั้ง บวกด้วยเลขสี่คงที่ ตัวเลขที่บวกกันมากกว่าหนึ่งหลักนะครับผมก็มีเจ็ดบวกเจ็ดได้เท่ากับสิบสี่นะครับ สามบวกสามได้เท่ากับหก แล้วก็มีเก้า หนึ่งเป็นเก้า เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด จากนั้นบวกรวมแต้มกันนะครับได้เท่ากับ หกบวกเก้าได้เท่ากับสิบห้า สิบห้าบวกเจ็ดได้เท่ากับยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกเก้าได้เท่ากับสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกสามได้เท่ากับสามสิบสี่ สามสิบสี่บวกหนึ่งได้เท่ากับสามสิบห้า สามสิบห้าบวกห้าได้เท่ากับสี่สิบ สี่สิบบวกสี่ได้สี่สิบสี่ สี่สิบสี่บวกแปดได้เท่ากับห้าสิบสอง ห้าสิบสองบวกแปดได้เท่ากับหกสิบ หกสิบบวกศูนย์ได้เท่ากับหกสิบ หกสิบบวกเก้าได้เท่ากับหกสิบเก้า หกสิบเก้าบวกสี่ได้เท่ากับเจ็ดสิบสาม ถูกต้องหรือไม่นะครับเดี๋ยวบวกทวนกันอีกครั้งหนึ่ง หกบวกหกได้เท่ากับสิบสองนะครับสิบสองบวกเจ็ดอ่าได้เท่ากับสิบเก้าอ่าผมบวกผิดแล้วแน่นอนนะครับโทษที เมื่อกี้บวกสามบวกหกเนาะโทษทีนะครับ หกบวกหกได้เท่ากับสิบสองนะครับสิบสองบวกเจ็ดได้เท่ากับสิบเก้า สิบเก้าบวกเก้าได้เท่ากับยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกสามได้เท่ากับสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกหนึ่งได้สามสิบสอง สามสิบสองบวกห้าได้สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดบวกสี่ได้สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดบวกแปดได้เท่ากับสี่สิบเก้า สี่สิบเก้าบวกแปดได้เท่ากับห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ดบวกศูนย์ได้ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ดบวกเก้าได้เท่ากับหกสิบหก อ้าวไปใหญ่ละ <laughs> โทษทีนะครับ หกบวกหกได้สิบสองนะครับ สิบสองบวกเจ็ดได้สิบเก้า สิบเก้าบวกเก้าได้ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกสามได้เท่ากับสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกหนึ่งได้สามสิบสอง สามสิบสองบวกห้าได้สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดบวกสี่ได้เท่ากับ สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดบวกแปดได้เท่ากับสี่สิบเก้า สี่สิบเก้าบวกแปดได้เท่ากับห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ดบวกศูนย์ได้ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ดบวกเก้าได้เท่ากับหกสิบสี่ อ่าหกสิบสี่ ห้าสิบเจ็ดบวกเก้าได้เท่ากับหกสิบหกโทษทีนะครับ โทษทีนะครับผมเขียนหลักแสนผิดนะ วันนี้ลงคลิปแต่เช้านะครับผมออกจากเบอร์เบอร์นิดหนึ่งเนาะ ไม่เป็นไรนะครับผม ขอโทษเพื่อนๆทุกๆท่านด้วยแล้วกันเนาะ หลักแสนเป็นเลขห้านะครับผมโทษทีด้วยนะครับ ห้าบวกห้าได้เท่ากับศูนย์นะครับ อ่ะ แก้ไขเลยนะครับผมศูนย์บวกหกเท่ากับหกนะครับ หก ศูนย์บวกหกเท่ากับหก หกบวกเจ็ดได้เท่ากับสิบสามนะครับสิบสามบวกเก้าได้เท่ากับยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกสามได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกหนึ่งได้ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกห้าได้เท่ากับสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกสี่ได้สามสิบห้า สามสิบห้าบวกแปดได้เท่ากับ สี่สิบสาม สี่สิบสามบวกแปดได้เท่ากับห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ดบวกศูนย์ได้ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ดบวกเก้าได้เท่ากับหกสิบ หกสิบบวกสี่ได้เท่ากับหกสิบสี่นะครับ ได้ วิ่งสี่อ่าบวกสองคงที่นะครับเบอร์ไปเขียนหกอีกแล้ว ได้เท่ากับสองบวกสี่ได้เท่ากับหกนะครับผมสูตรนี้ได้วิ่งนะครับเป็น สี่กับหกนะครับ สูตรที่ สิบหน่วยเมื่อวานนะครับผมหนึ่งกับเจ็ด จับคู่ออกมานะครับผมสองสูตรนี้เนาะ อ่ะโทษทีนะครับผม หนึ่งเจ็ดนะครับผมแล้วก็ สี่หก สองสูตรวิ่งชนกันนะครับตัวเลขไม่มาชนกันเนาะ หนึ่งเจ็ด กับสี่หกนะครับ จับชุดออกมาเป็นสองตัวบนนะครับผมสำหรับสูตรวิ่งสองสูตรนี้เนาะระยะยาวปักหลักสิบหน่วยบนนะครับ เก็บเป็นข้อมูลไปนะครับผมหนึ่งสี่นะครับหนึ่งหก เจ็ดสี่ เจ็ดหกนะครับผมแล้วก็มีโอกาสที่จะมาคู่กันได้ก็คือนะครับหนึ่งเจ็ดแล้วก็สี่หก ก็จะได้ตัวเลขนะครับผมสองสูตรนี้ออกมานะครับเป็นหกชุดเนาะ วิ่งชน สองสูตรนะครับ อ่ะถ้าถูกใจเพื่อนๆก็ นำไปหาลอตเตอรี่เก็บไว้เป็นข้อมูลกันเลยนะครับผมสำหรับ วิ่งบนชนสองสูตรนะครับผมปักที่สิบหน่วยเนาะถ้าไม่มาหลุดมาหลักร้อยนะครับผมงวดนี้ก็อาจจะมีเฮนะครับ ก็อ่ะ วันที่ สิบหกนะครับผมสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามอ่ะเป็นข้อมูลให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับผมเราอาจจะมีเฮกันก็ได้นะครับผมจากวิ่งชนสองสูตรปักสิบหน่วยบนนะครับ อ่ะวันนี้ก็ลงข้อมูลให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับผมแต่เพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ